คุณเคยทิ้งขยะมั่วๆ แล้วคิดว่าเดี๋ยวคนเก็บเขาก็จัดการเองไหม แต่จริงๆ แล้วถ้าเราแยกทุกอย่างจากต้นทาง ทุกอย่างจะง่ายขึ้นเยอะ โดยขยะพวกนี้แบ่งออกเป็น 4 ประเภทหลักๆ ได้แก่ ขยะรีไซเคิลใช้ซ้ำได้ เช่น ขวดน้ำ พลาสติก กระป๋อง และขวดแก้ว ขยะรีไซเคิลที่แยกผิดนั้นจะต้องถูกนำไปฝังกลบ และอาจจะเป็นอันตรายต่อคนจัดการด้วย ขยะทั่วไปคือขยะที่นำไปใช้แล้วทิ้งไม่สามารถรีไซเคิลได้ เช่น ยาสีฟัน ครีม โฟม หรือยางรถเก่า ขยะอินทรีย์ ขยะที่ย่อยสลายได้ เช่น ใบไม้ เศษอาหาร เศษผัก ก้างปลา และถ้าเกิดเราแยกดีๆ เนี่ย สามารถนำไปทำปุ๋ยได้ด้วยนะจ๊ะ ขยะอันตราย อันนี้สำคัญ ห้ามทิ้งรวมโดยเด็ดขาด หลอดไฟแตก ถ่านไฟฉาย สเปรย์ ยาหมดอายุ เริ่มแยกขยะที่บ้านวันนี้ เพื่ออนาคตที่สะอาดขึ้น ง่ายขึ้น และดีกับทุกคน